โอเทตาจตุติสาเอวังชราจะมาปิมันตโยเชนะสังกาเชตุงทะเลนวาตัสมาหิ กาเยนวาจายอุตเต ตสาอิเทวนังปัสสังสันติเตจะสังเกปโมตติยัสสะสัทธาตถาคเตอจลาสุปฏิติตา สีรังจยัสสกายานังอริยกันตังปัสสังจะสีรังจะปัสสะทังธัมมทัสสนังอนุโยนเชตเม วันทิยังวิหารติเชตวันเนอนาถปิณิกัสสหาราเมตัระโหภะคะวาภิกขุอามันเตสิภิกข เพสังขารา อนิจจติทังตถาคโต อภิสัมพุชฌติอภิสัมเมติอภิสัมพุชฌิตวาอภิสัมเมตวาอาทิสังขาราทุกขาติยถาปัญญายปัสสติอัตเนพินตติโทเตสมปกาเตมันโตเสสุเยชนะปารคามิโนอนิตวา เม กินจโนปริโยธปายา ปัจจยา หาตัณหาปัจจยา เสเนนะมันยุนาเอวังวิหาริมาตาภิหะโห พุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันเทติโกหะกาลิโกเอหิปัสสิโกโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวก สังฆัง ปุญญักเขตตัง โลกัสสาติ Bāhuṃ sahassamabhinimmitasāvudhantaṃ, grīmekhalaṃ uditaghorasasenamāraṃ, dānādidhammavidhinā jitavā tejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nāḷāgiriṃ gajavaraṃ atimattabhūtaṃ, dāvaggicakkamasanīva sudāruṇantaṃ, mettambusekavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Ukkhittakhaggamatihatthasudāruṇantaṃ, dhāvantiyojanapathaṅgulimālavantaṃ, vāvanti yo buddhavacanaṃ janakāyamajjhe, santena somavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te Upapannapucchakaṃ vibudhaṃ mahiddhiṃ, puttena therabhujagena damāpayanto, iddhūpadesavidhinā jitavā
Tiṭṭhibhujagena sudaṭṭhahatthaṃ,
brahmaṃ visuddhijutimiddhibakābhidhānaṃ, munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Vividhāni cupaddavāni, mokkhaṃ sukhaṃ adhigameyya naro sapañño. Pāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo balaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu, padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ mano sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te.
สุธี ภวันตุเต
สาธุ บัดนี้พระมหาเถระพระเถรานุเถระ ได้เมตตาสวดพุทธมนต์ธรรมนิยามสูตรจบลงไปเป็นที่เรียบร้อย ในโอกาสรัตนสารพอสมควรแก่เวลาเน้อ อาหา อันรักษายังกูหอเฮือนรักษาปีวันเดือนยามเทวดาอันรักษาอารามเกตห้องรักษาพระเตเตต้องบ้านเมืองเมืองไฟ ของมูลศรัทธาและรักษาเจนบ้านและเจนเมืองตั้งภูมิเทวดา ชื่นจังคานใสสะอาดพระปตาลุกจาดใส สาลี กันจริงอนันตัญญาละโนโยโลกุตตโม ตังปนามามิพุทธังตังปนามามิธัมมังตังปนามามิสังฆัง ทรพระจำนาแล้วยังหมู่มาลา ตั้งเสนาตัวตั้งพองตลอดตลอดทองแล้วนั่งเหนือแต้นแก้วบัลลังก์การสมเรื่องยศยิ่งฟ้า ในโลกลาบักไว้มีเหมือนเป็นปิ่นเก่าแก่โลกโลกีนำสัตว์เข้าสู่ห้องพระเตตองตังเนลปานบัดนี้ผู้กาตั้งหลายต่างก็มานมัสการก้มนบกราบจุลิสารพี่หวานไว้ยังพระแก้วแก่นไทยสามสี่มีพระรัตนเหลือประมาณอันต้วนเตียวในวัฏสงสาร ได้เวียนแวกรรมหากแน่นำมากรรมตยมาตั้งแต่จากปังก่อนกรรมนั่นถึงบ่ผ่อนสูญหายสารเตียวหนโลกใดถึงว่าได้เกิดมาเป็นคนบอกว่าเป็นคนมีโจรทุกแยกต่างกรรมวิบากภัยมันอันว่าสังขารธรรมมันเป็นของบ่มันเตียงรู้ความเงี่ยงไปมา รู้จะลาเท่าแก่รู้เจ็บแผลรู้ปินแผลว่าเจ็บเป็นตามกฎเกณฑ์ธรรมชาติอันว่ามัจจุราชเป็นนั่นตยมาเป็นพยาธินานาเจ็บปวดกายา ตึงในและนอกเหลือตี้จะบอกปันพา ขาลำบากเปียตี้พยา หากมาตันถึงมีเงินปันและหมื่นหมื่น ตึงบ่ได้เจ้าอะหยังได้สักลาย ตึงเป๋นเจ้านาย บ่าวไพร่ยศศักดิ์ใหญ่ ลือจามั่งมีเงินทองบาทตา เงินคำ พยาธิคำคิงลาง ตึงบ่มีวันสร่างเมาไม้ กึ๊ดว่าเมื่อใดมันจะหายเหมือนเก่า ตุ๊กข์ลอยเต้าปั่นป่วน ตุ๊กข์ใจ๋แต๊หนอว่ายามคนเฮาเจ็บป่วย เอาอะสังมาจ้วยหื้อหาย เจ้นว่ามรณา จุราชราชานี่นา ตึงว่าเป๋นใหญ่ มันมาขับไล่อยู่ตึงวัน บ่มีภัยในก๋านจักหนีป๊นไปได้ อดีตเจ้าอาวาสวัดดงหัวจ๊าง อดีตประธานตี้พักสงฆ์บ้านดงแห่งนี้ของเฮาเจ้าข้า ก็มาเถิงก๋านตี้ได้มรณาเมื่อวันตี้ 7 มิถุนา ปี๋พุทธศักราชว่าได้ 2565 ปัญโญ อุบาลา ต้านพระเวสวร จันทสาโร ผู้เป๋นอุปัฏฐาก พร้อมโดยคณะศิษยานุศิษย์ คณะศรัทธานักศีลนักบุญแห่งเฮาเจ้าข้า ตังหลายก็มาล่ำเปิงใจ๋กับตังก๋าน ปากั๋นมาจัดงานบำเพ็ญกุศลครบไขว่ก๋านมรณภาพของต้านหลวงปู่ครูบา ภิกขาหารสหปริวารต้านตังหลาย มวลฝูงนี้มาถาปนาตั้งไว้ก๋างกองสองนา พระไตรผ่านแผ้วพระแก้วเจ้าตังสามประก๋าน ขอจุ่งมีธรรมะเมตตาไหว้นา ปฏิคหะฮับเอาปรมมิสปู๋จาต้านตังหลาย มวลฝูงนี้แล ตุโน อัจจโย โน ภันเต อัจจกัมมะ ยะถา พะเล ยะถา มูลเห ยะถา กุสเล เย มะยัง พุทธะ ธัมมะ สังฆะ สังฆะเตสุ ติรัตเน ปัจจุปันเน วา อะวิวายะติวา ระโห วะ กาเยนะ วา วาจายะ วา มะนะสา วา ปะมะตัง วา อะกะระวัง วา อากาสิมา ทิสา ยะถาธัมมัง ปะฏิกะโรมะ เตสะ โน ภันเต พุทธาติรัตนัตตยัง อนุกัมปัง อุปาทายะ อัจจยัง อัจจยันโต ปะฏิคคัณหันตุ ขะมันตุ อายะติง สังวริสสามะ นะ ปุเนวัง กะริสสามะ สัญจิจะโต สัง อาสันจิจโตสังสปังโต สังขมันตุโน ณโอกาสกาล